สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ วันนี้ วันนี้วันนี้ ผมว่าจะลองลงไปหาสร้อยสีทองที่ดันงูเอาเวกอะครับ ไม่รู้จะได้ไหมเพราะตอนนี้ผมก็ใช้เป็นสร้อยเพลงอยู่อะครับ ถ้าได้มาก็จะได้กักไอ้เคออสอัปเกรดอันนี้เอาไปใส่ ใส่ได้ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน ดูครับว่าจะได้หรือเปล่า ลงได้กี่รอบนะ โหแดม สาม เอ็ม ลองซื้อก่อนสัก กี่อันดี จัดไปสิบอัน แล้วกัน ลองดู
A few moments later.
โอ้โห มา สร้อยทอง ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ทองใช่ไหม เอ้าเฮ้ยดอกฝั่งนี้เหรอ สีเขียว ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห รอบแรก อะไรเนี่ย แอมสอง อะไรวะ ทีสอง แอมสอง โอ้โห กลางนี่ว่ะ อันนึง ของสุดท้าย สร้อยทอง มา ชิ้นขาว โอ้ ดอกอะไรเนี่ย อาร์ซีเดียม โอ้โห สกิล เดสตัคชั่น โอ้โห คลังเต็ม ของของ จี แอล เหรอ โอ้โห แต่ละอันใหญ่ๆทั้งนั้น สร้อยทอง แม่ง ขาวบวก ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเถื่อนเกิน สร้อยทอง ตัวนี้ สีเขียวอีกแล้ว ที่สิบสองแอมหนึ่ง สร้อยทอง มาแล้ว โอ้โห แดงคู่ รอบที่สามผ่านไป สร้อยทอง มีจริงไหม เขียวมาแยะ ที่สองแอมสามแอมหนึ่งเป็นแอมสี่ที่สอง สร้อยทอง สร้อยทอง โอ้ยตาย มาดูครับ สร้อยทอง ปั๊บ โอ้โห สร้อยทอง กล่องสุดท้ายแล้ว สร้อยทอง อะไรวะเนี่ยมิทิวซิก โอเน่า ไม่แน่สร้อยเขียวอีกแล้ว ที่หกแอมสอง ไม่เจ๋ง เราต้องการสีทอง เราต้องการสีทอง เออ เปิดอะไรมา รอบที่เจ็ด ขอเถอะ ไม่ลีลาแล้ว โอ้พอไม่ลีลาก็เป็นอย่างเงี้ย อาชิเดียมสองโลขายได้ใช่ไหม โอ้ยสร้อยชมพู สร้อยชมพูครับ แอมห้าคีสองว้าวก็ดีเนาะแต่ว่าอยากได้คีเยอะ เก็บหมด สีทองก็ มา หินแดง มา โอกาส ไม่ โอ้โหไดคาตาน่าเก็บไม่ได้นะครับ ของเต็ม ได้แต่ละอย่าง โอ้ได้มอไซค์บู ของเต็มตัว ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะจ๊ะ สำรวยมีคุณใช่ไหมชื่อจริง ไป อะไรอะไรวะ ของอะไร ไป สีแดงไป โอ้โห รอบสุดท้ายแล้ว สร้อยทองต้องมาแล้ว จังหวะนี้ปิดด้วย skill ใหญ่ ไอ้ไอ้ไอ้เราเป็นคนฆ่านางเหลืองหมด มาลุยเลย ขาวบวก สร้อยสร้อย สร้อย สร้อย จบข่าวในพระราชสำนักครับ อ่าเรามาดูกันนะครับว่าลงทุนไป สามสิบ เอ็ม สำหรับดัน ดันมันอันละ สาม เอ็ม ใช่ไหมครับ ลงสิบรอบก็ สามสิบ เอ็ม ดูที่เราจะได้อะไรเท่าไหร่มั่ง เดี๋ยวเอาของออกก่อนนะครับ นี่ไง perfect call ไว้ก่อน โอเค อ๋อดูมอไซค์บูก่อน มอไซค์บูบวกศูนย์ ยี่สิบห้า เอ็ม นี่คุ้มค่าดันแล้วแน่นอน ดูที่ว่ากำไรเท่าไหร่แล้วครับ ที่ปกติก็ไม่ใช่ว่าเป็นของที่ได้ง่ายนะ ใส่ศูนย์ไปก่อนโอ้ห้าแสนสาม ชักกลับก่อนครับ เผื่อมีคนมันวางยา ห้าสามเก้าโอเค เราตั้งไว้ห้าแสนสี่ก็ได้ ไม่รีบ นี่ไงมีคนวางยาเห็นไหม สี่เก้าหนึ่งเขาขายกันห้าแสนสามไอ้ห่าดูมันหย่อนมาเม็ดหนึ่งครับ เห็นไหมเนี่ยแหละตัววางยา สี่แสนเก้า ถ้าเกิดคนไม่ไม่เช็คราคาของนี่จบเลยนะครับ ดูดิ มันหย่อนไปเม็ดหนึ่งเนี่ย เราถ้าเกิดเราลูดไปสิบแปดเม็ดด้วยเคสนี่ สูญเสียรายได้ครับ ทางบัญชีเรียกว่าขาดทุน สูญเสียรายได้ เราขายห้าแสนสี่ ไม่เดี๋ยวกันที่ใจสี่แสนเก้าเท่ามันภาษีเท่าไหร่วะ หมันไส้ สองหมื่นเก้าก็เหลือสี่แสนเจ็ด สี่แสนหก ถ้าห้าแสนสี่ละ เฮ้ยแล้วดึงเลยดีกว่า มา อ่าเอาดึงออกไปแล้วครับ ดีหน้ามัน ชอบวางยากันในพวกนี้ เพื่อนๆจะตั้งของก็ต้องดูเช็คราคาก่อนนะครับเผื่อมันวางยาอย่างนี้ จบเลยนะครับ หามาสิบแปดเม็ดเจอพวกอ่อยมาเม็ดนึงแล้วเราไปตั้งตามมัน ขาดทุนนะสูญเสียรายได้ ได้หินแดงหมดสิบแปดเม็ดครับ แล้วก็หินขาวได้ ยี่สิบเม็ดครับ หินขาวก็ละเท่าไหร่เอ่ย แปดสองห้าแล้วก็ขึ้นมาแปดสองเก้า แปดสองเก้าโอเค เราขายแปดแสนห้าแล้วกัน แปดสองห้า ยังไงก็ออกครับ แปดสองห้า ไม่รีบ สรุปคือได้หินแดง สิบแปดเม็ดครับ แล้วก็หินขาว ยี่สิบเม็ดครับ เป็นเงินเท่าไหร่ล่ะ เป็นเงิน สิบเจ็ด เอ็ม หินขาว สิบเจ็ด เอ็ม หินแดง เก้า เอ็ม เก้าสิบเจ็ด สิบเจ็ดกับเก้าสิบเจ็ด สิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ด ก็เป็น ยี่สิบหกจุดเจ็ด บวกอันนี้อีก ยี่สิบห้า ยี่สิบหกจุดเจ็ด บวกยี่สิบห้า เป็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบหกจุดเจ็ด บวกยี่เป็น ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด เอ็ม ลบ ค่าดันไปสามสิบ ก็เหลือกำไร ยี่สิบเอ็ด เอ็ม กำไร ยี่สิบเอ็ด เอ็ม แต่เรายังไม่ได้เปิดอันนี้ไง อ่าเห็นไหมขายออกแล้ว โดนถ้าเกิดโดน สี่แสนเก้า ไปเมื่อกี้จบเลยนะครับ เสียรายได้ครั้งมโหฬาร อ่าเอากล่องนี้ก่อนเอาแล้ว ได้อะไรสีแดง อ้าวไปสิบเก้าเมตรสี่ครั้งนั้น อันนี้ใบออฟเลยใบแอมดาบแอมดาบ แอมดาบชุดแอมดาบชุด อีเวชั่นที เขามาทำอะไรอะอีเวชั่นโอเค นี่คือ ห้าสิบเอ็ด เอ็ม ยังไม่รวมสร้อยนะครับ ได้เป็นเนี่ย นี่ อันนี้อะไรสีเขียว แอมคีสิบสอง แอมหนึ่ง สีเขียว แอมสองคีหก สีชมพู แอมสองเอ้ยแอมห้าคีสอง สีเขียวแอมสองคีสี่ สีเขียวแอมสองคีสาม แอมสามคีสอง สีเขียวแอมสี่คีสองครับไม่มีสีทองเลย อยากได้ ไหนมีคนปลดบ้าง งั้นวันนี้ต้องจบ stream แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ